สวัสดีครับ ก็เจอกับผมแทนนะครับ ช่องผมก็ Awei AKHA Channel นะครับ ก็ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องหอยนะครับ หอยขมที่ผมจะเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ผมก็แช่น้ำไว้ประมาณ 14 วันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาล้างบ่อนะครับ ต้นกล้วยที่แช่ไว้เริ่มเน่าแล้วนะครับ ตอนนี้ เราล้างบ่อก็เราก็อย่าใช้แปรงหรืออะไรขัดนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าถ้าเราใช้แปรงขัด พวกนี้ ปูนมันก็จะลอกไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าสารมันจะอยู่ข้างในอีก เราก็ไม่ต้องใช้แปรงอะไรขัดมากนะครับ เราก็ใช้แค่ผ้าถูไปนะครับ เราก็ล้างนะครับ ก็บ่อนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาดินก้อนหนึ่งมาใส่ไว้นะครับ ดูครับ นี่ก็ ยุง ลูกน้ำอะไรยุงอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ ผมเปลี่ยนน้ำปุ๊บ ผมคิดว่าน่าจะหาหอยมาใส่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าลูกน้ำอะไรอยู่ได้แล้ว เราก็จะเอา หยวกกล้วยออกก่อนนะครับ แล้วก็น้ำนี่เดี๋ยวเราระบายข้างล่างนะครับ เพราะว่าท่อระบายน้ำของผม มีข้างล่างนะครับ อันนี้ เราซื้อสำเร็จรูปมานะครับ ที่นี่ก็มีท่อระบายน้ำครับ เราก็ใช้ผ้าธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็เช็ดธรรมดา ใช้น้ำเปล่าล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าลูกน้ำอะไรอยู่ได้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะ ปูนน่าจะไม่เค็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาพืชน้ำมาปลูกนะครับ จะไปหา หางกระรอกก่อนนะครับ สาหร่ายกระรอกนะครับ พืชน้ำต่างๆมาใส่ให้นะครับ แล้วเราก็ไว้สักประมาณ2วันหรือ3วันนะครับ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพราะรอบนี้ผมใช้ น้ำประปาเปิดสายนะครับ อีกหน่อยผมก็จะตักน้ำจากบ่อนี้มาเลี้ยงเลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้อง แช่น้ำให้คลอรีนมาหายอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ไปหา สาหร่ายกันดีกว่าครับ เราก็เก็บไปแค่นี้แหละครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ เราไปใส่บ่อดีกว่านะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้คือ เราใช้ดินเหนียวใส่เข้าไปแล้วก็เอาสาหร่ายปลูกไว้ในแก้วนี้นะครับ กระบอกไม้ไผ่นะครับนี้ ดูครับ อันนี้เราก็เก็บพืชน้ำมาสดๆเลยนะครับ แล้วเราก็เอาดินเหนียวใส่ไว้ครับ ใส่ที่นี่ แล้วเราก็เด็ดใส่เลยครับ เด็ดใส่เลย เราไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่เราดูว่ารอดไม่รอดนะครับ เรารอติดตามดูนะครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะครับ สาหร่ายนะครับ เราก็จะใส่ไว้เลย นี่ ดอกสวยมาก เราแค่หาหอยมาใส่นะครับ ใบมะพร้าวไว้ที่ในบ่อนี้นะครับ ในบ่อที่นี่ แต่หอยไม่มีนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องไปหาที่ น้ำธรรมชาตินะครับ เราก็ต้องไปพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราติดตามดูนะครับผม ครับก็วันนี้ก็แค่เรามาปลูกพืชน้ำอะไรต่างๆนะครับผม สวัสดีครับ